ท่านสามารถรับชมช่องมัจฉาจอมป่วนได้ตาม playlist เลยนะจ๊ะ ดำน้ำยิงปลา ป่วนหญ้าแพงโกล่า ป่วนสาระขี่ม้าแอล ป่วนผี และตกปลานะจ๊ะ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะ คืนนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายการดำน้ำยิงปลาไปนานแสนนานนะครับ มัวแต่ไปทำคลิปขี่ม้านะครับทำหญ้าแพงโกล่านะครับ วันนี้เราจะมาลุยกันนะครับ แต่จะเป็นกลางคืนนะครับ นี่นะครับ เอาปืนลมมานะครับ มีปืนลมคู่ใจนะจ๊ะ แล้วก็มีปืนไม้นะครับ นี่นะครับ ก็เอามาสองระบบนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเจออะไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ย มีของใหญ่ให้เล่นอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็จะมากับบุ๊กนะครับ บุ๊กเมียเผลอนะครับโกโปรไม่ค่อยเอากลางคืนเลยเนาะนี่ครับบุ๊กเมียเผลอ นี่นะครับ
สู้ตายครับวันนี้
เดี๋ยวก็จะใช้อุปกรณ์ทั้งหมดเท่าที่มีนะครับ ลุย นี่นะครับ เตรียมกันมาคนละสองกระบอก ดูที่ว่ามันจะได้ใช้กระบอกไหน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศใต้น้ำกันเลยดีกว่านะครับ
นี่นะครับ ดำลงไปพื้นสวยงามมากเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีรอยกินปักเข้าให้นะครับไอช่อนทำไมถึงยิงพลาด ก็ลมมันเย็นใช่ไหมนั่นนะ <laughs> รีบนะครับ กลัวนึกว่ามันเปลียวนะครับ หันปืนได้ก็ใส่เลย อันนี้เป็นซักเกอร์นะครับ ไอซักเกอร์เนี่ยตัวใหญ่มากนะครับ ตัวน่าจะเป็นโลนะครับ เนื้ออร่อยนะปลาซักเกอร์นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปการแล่ปลาซักเกอร์ให้ดูนะครับ
จัดซักเกอร์ไปดึกแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองลุยกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ้าง บุ๊กชูฟังดูนะครับ ไป
ว่าแล้วนะครับก็มุดลงพื้นนะครับ หาพื้นที่เนื่องจากว่าเพิ่งลงครั้งแรกนะครับสระนี้นะครับ ก็ไม่เคยมีประสบการณ์ที่จะลงมาก่อน แล้วบุ๊กบอกว่ามีของใหญ่อยู่นะครับ ก็ต้องสำรวจพื้นไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่นะครับ มองเข้าข้างๆนะครับ มันไม่อยู่กับพื้นนะ แต่มันอยู่ลอยอยู่กลางหญ้านะครับ ปลานิลนะจ๊ะนี่นะครับ ใครที่เพิ่งหัดดำนะครับ หรือยังไม่เคยมีประสบการณ์นะครับ เวลาเจอหญ้าเนี่ยอย่ามองแต่พื้นนะครับ มองมองขึ้นสูงหน่อย อันนี้น่าจะเป็นโพรงของปลาซักเกอร์นะครับ ก็หาดูแล้วไม่เจอตัวนะครับ ถ้าเจอตัวก็โดนนะครับ โดนแน่ๆ <laughs> เนี่ยครับ เทคนิคการดูปลานิลนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ปลานิลนอนหลุมนะ ถ้าเป็นไซส์เล็กๆนะครับ บางทีไม่ไม่ปัดหลุมเนี่ย มันจะลอยอยู่กลางนะครับไม่งั้นก็จะแอบอยู่
รอบกันบ้าง ลกได้ใจเลยเฮ้ย
จุดนี้นะครับก็มันจะเป็นหัวต่อนะครับที่จะเข้าร่องยาวมาก แล้วก็จะเป็นช่องตรงกลางมีรอยนะครับของปลาใหญ่ที่เข้ามาคุ้ยมาเขี่ยนะครับ ให้มันเป็นอ่าเหมือนหลุมปลานะครับ ก็เลยพยายามค่อยๆมุดเข้าไปแหวกเข้าไป แต่มุดยากนะครับ สังเกตนะครับ การจะดิ้นการจะหานะครับเนี่ยตรงนี้เป็นโพรงนะครับ เป็นจุดที่ปลามันมาดูดฝุ่นนะครับ ดูดดินแล้วก็ทำเป็นจุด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 ไว้นะครับ แล้วแต่จุดนะครับ แต่ไม่เจอของใหญ่เลย ดึกๆน่าจะลงสระหมดนะครับ เพราะว่าคลองเนี้ยนะครับ ร่องเนี้ยมันจะเชื่อมต่อกับสระนะครับ นี่นะครับ ปลากดนะครับ ปลากดก็เยอะครับ เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะแอบอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็จะค่อยๆเลื้อยมาโชว์ตัวนะครับ เวลาเห็นไฟ สังเกตให้ดีๆนะจ๊ะ ตอนนี้เปลี่ยนสีไฟฉายเรียบร้อยนะครับ ไอ้ไฟฉายไอ้ตัวเนี้ยถือว่าสอบผ่านนะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนไฟฉายนะครับ เพราะว่าแบตมันหมดนะครับ ลืมชาร์จจากคลิปที่แล้วนะครับ ไปถ่ายคลิปมาแล้วก็ลืมชาร์จนะครับ ทิ้งไว้บ้านไม่ค่อยได้ดำนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมันขุ่นนะจ๊ะ ประเด็นหลักๆก็คือช่วงนี้น้ำขุ่นอยู่นะครับ ยังไม่ค่อยใส นี่นะครับ เจอแล้วซักเกอร์ โอ้ยหนีหนีหนีตามครับ ตาม หน้าด้านหน้าทนนะ ไม่ยอมหยุดนะครับ เดี๋ยวตามครับ มี มี มีต้องตามนะครับ เจอไซส์นะครับ ก็ตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ย จะเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก เนื่องจากว่าจะต้องถอดกล้อง GoPro มันหนีบไว้ตรงนิ้วนะครับ แล้วก็คีบ แล้วมือจับไฟฉายนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากน่าดูเลยแหละ แต่ถือว่าไฟฉายนะครับ สอบผ่านครับ เพราะว่าหนึ่งไม่ต้องใส่แบตนะครับ สองก็คือไม่ต้องซื้อถ่านใส่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ชาร์จเอาอย่างเดียว แล้วก็ลงน้ำลึกได้ประมาณห้าเมตรนะครับ ไฟฉายตัวนี้เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไฟฉายแต่ละตัวเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ สำหรับสายกลางคืนนะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้คุ้มเงินอยู่ครับ
เว็บบัตรเท่าไฟฉายขาวเลย
สังเกตแสงนะครับ จะไม่สว่างเท่ากับไฟฉายแสงสีขาวนะครับ ที่แบตเพิ่งหมดไป เนื่องจากว่าตัวไฟฉายตัวใหญ่ของผมเนี่ยก็คือมัน สองพัน ลูเมนนะครับ มันแรงมาก อันนี้ก็เลยแบบต้องใช้แบบค่อยๆนะครับ แต่ถามว่าดีไหม ปลาไม่ค่อยจะหนีเท่าไหร่นะครับ ถ้าเป็นแสงสีส้มนะครับ พวกปลาเล็กปลาน้อยนะครับ จะอยู่นิ่งให้ยิงง่ายหน่อยนะครับ แต่ถ้าจ่อนานๆมันก็ไปเหมือนกัน เนื่องจากบ่อนี้รู้สึกว่าจะโดนพม่ากะเหรี่ยงนะครับ ลงคาย เอาฉมวกแทงบ้างอะไรบ้างนะครับ จะไวต่อแสงไฟเหมือนกัน แต่โดยปกติทั่วไปเนี่ยปลาทั่วไปนะครับ ถ้าไม่ค่อยโดนเนี่ย ไม่มีใครกวนมากนะครับ เจอแสงสีส้มเนี่ยปลาจะนิ่งนะ นิ่งกว่าแสงสีขาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เอามาฝากไว้แล้วกัน เผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับ นี่ปักเขาให้หลบอยู่ใช่ไหมเธอเนี่ย
ตัวแล้วนะครับ เจอแต่ตัวเล็กๆตอนนี้ สถานการณ์ ยังไม่มี ไซส์เล็กเล็กเลย ไปลุยกันต่อ
อารมณ์ดำน้ำกลางคืนนะครับสำหรับที่ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยหลอนไหมหญ้าเยอะๆแบบนี้หลอนนะครับเรื่องของงูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นี่อ้าวโดนแล้ววิ่ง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 นะครับปลาซักเกอร์นะครับเนื้ออร่อยนะเวลาเลาะออกมาเนี่ยไม่มีก้างด้วยนะครับรสชาติดีเยี่ยม
ไม่รอดนะครับ โอ้ย ดีดี บุกป่าฝ่าดงนะครับได้อีกละตัวหนึ่งนะครับ
ผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปยาวๆสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเจ็บมือนะครับเพราะว่าเอากล้อง GoPro นะครับหนีบเข้าตรงร่องนิ้วแล้วก็จับไฟฉายนะครับก็จะมีช็อตที่แบบยิงได้ยิงได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอขออภัยไว้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเกิดอุบัติเหตุลืมชาร์จไฟฉายนะครับก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวอีกพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวจะไปดำอีกแล้วนะครับเพราะว่า น้ำเริ่มตกตะกอนนะครับพวกในสระนะครับแต่อ่างเก็บน้ำนี่ยังขุ่นอยู่นะครับ อ่านี่มาแล้วปลานิลปลานิล ไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับก็ไซส์พอกินนะครับ
ได้มาแล้วนี่ หมายใหม่นะครับขยับหมายมา นี่นะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเก็บปลานะครับ
อันนี้ก็ลงไปนะครับ ดูในสระอันนี้เป็นสระใหญ่แล้วนะครับอ่าลงไปปุ๊บก็จ๊ะเอ๋กับ นี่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 นอนนิ่งๆอยู่ใช่ไหมปลาบู่นะครับ จุดเนี้ยปลาบู่จะเยอะมากนะครับในสระนะครับเดี๋ยวดูนะครับคลิปปลาบู่จะยิงกันรัวๆนะครับ เจ้านี่นี่อีกตัวนึงนะครับอ่าแต่ไม่ได้ถ่ายตอนยิง
เริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับอีกแต้มหนึ่ง ปลาบูปลาบู ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ก็เจอยากอยู่นะครับแต่ก็ไซส์สวยนะครับนี่นะครับ ก็กว่าจะเจอก็ เอาการนะครับ แต่ปลาบู่เวลานอนจริงๆเนี่ยนะครับในในน้ำเนี่ยคือจะเอาหัวทิ่มอย่างลงนี้นะ เหนื่อยนะครับ วนมาครึ่งสระแล้วนะครับเดี๋ยวจะวนกลับไปหาแสงตรงนู้นนะครับ อ่า ตอนนี้กำลังยิง ยิงไปเรื่อยๆนะครับ วน ปลาปลาเป็นตัวเล็กก็ดิ
เริ่มดำประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เลิกดำกันประมาณห้าทุ่มตรงนะครับ อ่าถามว่านานไหมนะครับ ก็นานอยู่นะ สมควรที่เหนื่อยนะครับนี่นะครับลอยอยู่กลางน้ำนะครับว่ายกลางน้ำ ยิงเสร็จก็ต้องสาดไฟส่องก่อนเข้าฝั่งนะเผื่อเจอตัว
ไว้เป็นลิงเลย ไว้ชิเป่งเลยนะครับ
ก็ จุดนี้นะครับ เริ่มเลาะสระกันแล้วนะครับ ก็ปลาจะเปลียวๆกันทั้งนั้นนะครับ แล้วสังเกตดีๆนะครับ ไม่มีการเล็งเท่าไหร่นะครับ สาดได้เจอปุ๊บยิงปั๊บนะครับ สิงปืนไวฟิวนะครับ <laughs> ไม่มีคำว่ารอ ไม่มีตั้งท่านะครับ ตั้งท่าไม่ได้มันไวมากนะครับ มันชินแสงแล้วนะ มันโดนกะเหรี่ยงพม่าเล่นงานบ่อย มุดลงไปนะครับ ไม่เท่าไหร่ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ พวกนี้จะชอบหลบอยู่ในดงนะครับ ในหญ้า อ่า จะไม่ออกมานอนบนพื้นโล่งๆนะครับ เหมือนที่เราเคยเห็นกันทั่วไป หรือในคลิปที่ผมเคยเอาลงไว้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นปลาแก้มช้ำตัวใหญ่นะครับ แม่ชอบกินก็เลยจัดให้ นี่นะครับ หลุมใหญ่มากนะครับ หลุมปลานิลปัดนี่หลุม หลุมหลุมหนึ่งนี่ศอกหนึ่งนะ ใหญ่นะครับ แต่ไม่เจอตัว มันอยู่น้ำลึกนะครับ เห็นแสงไฟไม่ได้ เห็นปุ๊บปุ๊ดก่อนเลย ฝุ่นกระจายนะ ฝุ่นฟุ้งเลยแหละ มันล้อฟรีตีออกเลยนะครับ ก็นี่แหละครับ ประสบการณ์ของปลาที่มันโดนบ่อยๆนะครับ ใครไปแล้วไม่ได้ตัวเนี่ย รู้ได้เลยนะครับ ว่าเขาโดนบ่อยนะครับ นี่นะครับ ก็สาดสาดสาดมองเข้าไปนะครับ จ๊ะเอ๋หันตูดให้เหรอเจ๊ะ โดนนะครับ ปลาบู่นะครับ ปลาบู่บ่อนี้เยอะนะครับ เยอะมาก ถ้าใครมีปลาเล็กนะครับ หรือว่าสระของตัวเองเนี่ย ไม่ควรที่จะปล่อย ปล่อยปลาบู่นะ ไม่งั้นปลาบู่จับกินหมดนะครับ เสือนอนกิน ก็ขยับจุดกันมาอีกหน่อยนะครับ พยายามหาพื้นแล้วมันไม่เจอนะที่โล่งๆนะครับ ขอบๆเนี่ยนะครับ ก็เลยจะต้อง มองเข้าไปในพุ่มนี่ครับ เจอแล้วใส่เข้าให้นะครับ นี่คือผลงานนะครับ วันนี้สำหรับคืนนี้นะครับ ก็จะมี นี่ปลานิลไซส์ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็ไซส์พอกินแต่ปลาบู่เยอะนะครับ แล้วก็ซักเกอร์ นี่นะครับ ของบุ๊กได้ ดุกนาด้วยนี่นะครับ ดุกนา แล้วก็เหมือนกันฮะแต่ซักเกอร์ใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปแล่เนื้อนะครับ นี่ไซส์ big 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 นั่นเลย ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง แล้วก็นะครับมี playlist ต่างๆนะครับไม่ว่าจะตกปลา ดำน้ำยิงปลา ขี่ม้าหญ้าแพงโกล่านะครับ ก็ดูกันได้นะครับ ที่สำคัญฝากดูโฆษณาด้วยนะ อย่าเพิ่งกดข้ามเด้อจ้าเอ๋เจอกันคลิปหน้า